ท่านผู้ชมครับถ้าถามท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับว่าต่อไปนี้ท่านผู้ชมมีเงินเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมจะซื้อหรือจะเช่า คอนโดมิเนียมเอ้านะฮะ ถ้าท่านถ้าถ้าถ้าท่านผู้ชมมีเงินต่อไปเนี่ยท่านผู้ชมจะเช่าหรือจะซื้อคอนโดมิเนียม อ่าผมอยากรู้จริงๆนะครับหลังจากที่ทุกท่านบอกให้ไปต่อแล้วก็ไปต่อกันเลยนะฮะเพราะนี่จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่น่าสนใจนะครับว่าตกลงท่านผู้ชมถ้าจะซื้อห้องชุดคอนโดมิเนียมต่อไปเนี่ยคุณจะเลือกเช่าหรือคุณจะเลือกซื้อขาดเลย หรือคุณจะเลือกผ่อนจนเป็นเจ้าของของตัวเองด้วยนะครับเหตุผลที่ทำไมผมต้องพูดถึงเรื่องนี้ทราบไหมฮะเพราะว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่นะครับทำให้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยเนี่ยนะครับแป๊ก ไปต่อไม่ได้ ระบายสต็อกเก่า โครงการใหม่ชะลอหยุด ไม่รู้เลยจะไปยังไงแถมยังเจอมาตรการทั้ง แอล ที วี ของแบงก์ชาติในการสกัดการกู้ยืมเงินเพื่อจะซื้อ แหล่งที่อยู่อาศัยหลังต่อไป มันก็ไป ตัดกำลังซื้อของวงการอสังหาริมทรัพย์มาได้ประมาณร่วมปีก่อนจะเกิดโควิด เจอโควิดเข้าไปอีก จีนก็ไม่มาซื้อคอนโดทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เตรียมพร้อมจะโอนเพราะเดินทางก็ไม่ได้ คอนโดระดับหรูหราเต็มถนนสุขุมวิทวันนี้ต้องมีการระบายกันหมดเพราะจีนโอนไม่ได้มาก็ไม่ได้ ขายนักทุนต่างประเทศต่อก็ไม่ได้เพราะโควิดอยู่ยาวคุมต่อยาวนะฮะนั่นก็เลยทำให้ผลจากการสำรวจของบริษัทที่มีชื่อว่า ดี ดี Property Thailand Consumer Sentiment Study โอ้ชื่อยาวเหลือเกินนะฮะ แต่ถ้าแปลเป็นไทยก็หมายความว่าเป็นผลการสำรวจเกี่ยวกับความมั่นอกมั่นใจ ของผู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย ปรากฏว่าไงทราบไหมฮะมันเป็นผลสำรวจหนึ่งที่ออกมาแล้วมันสะท้อนได้ชัดเจนเลยนะครับว่านาทีนี้คนปรับเปลี่ยนความคิดครับ ไม่ซื้อ ไม่ผ่อนจนเป็นเจ้าของ แต่เช่าคอนโดมิเนียมดีกว่านะครับผลสำรวจออกมาเป็นอย่างนี้ครับว่าคอนโดมิเนียมขนาดหนึ่งห้องนอนเนี่ยเป็นที่นิยมชอบที่สุดเลย one bedroom นะฮะคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการสำรวจคราวนี้เอาละท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าการสำรวจคราวนี้อาจจะไปพุ่งเป้าไปที่กลุ่มคนที่เป็นคนระดับกลางหรือกำลังซื้อแบบระดับกลางเท่านั้น ถูกครับเพราะถือว่าเป็นฐานใหญ่ที่สุดถูกไหมฮะทีนี้ปรากฏว่าในผลสำรวจตรงนี้เนี่ยนะถามว่า เช่าเดือนเท่าไหร่ที่คุณพอจะเช่าได้ ผลสำรวจออกมาครับว่าค่าเช่าประมาณแถวนี้นะฮะ หกพันหกร้อยสี่สิบห้า บาทต่อเดือน อยู่ได้ละ พอไหว และเลือกนะโครงการคอนโดมิเนียมที่สามารถให้เช่าได้เพียงแค่เดือนละ หกพันหกร้อยสี่สิบห้า บาทต่อเดือนเนี่ยต้องอยู่ใกล้กับออฟฟิศสำนักงานนะครับนั่นก็หมายความว่านอกจากจะเน้นเรื่องของการเช่ามากกว่าซื้อขาด ยังเน้นเกี่ยวกับเรื่องของใกล้ ที่ทำงานเพราะต้องการไม่อยากใช้จ่ายเรื่องของค่าเดินทางนะครับรองมาคือความปลอดภัยครับและที่สำคัญก็คือความครบครันที่เอื้อต่อที่อาศัยในการทำทำเลด้วยนะฮะแสดงว่าคนรุ่นใหม่ตอนนี้เปลี่ยนโจทย์เปลี่ยนวิธีคิดและเปลี่ยนในการเป็นเจ้าของ เพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวของอสังหาริมทรัพย์เหตุผลก็อย่างที่ผมบอกไปทราบไหมครับว่าหนึ่งขณะนี้ความไม่แน่นอนในแง่รายได้ของคนทำงานโดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนใส่สูทผูกไทก็แล้วแต่มันทางนาทีนี้มันเกิดขึ้นเขาจะมีคำพูดว่านาทีนี้คุณไม่ตกงานก็ถือว่าโชคดีมากกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว สอง การตัดลดค่าใช้จ่ายของบรรดาคนรุ่นใหม่หรือคนที่อยากจะเป็นเจ้าของห้องชุด ก็ถือว่าเป็นการหนึ่งในสิ่งที่จำเป็นต้องทำโดยการควบคุมค่าใช้จ่ายโดยการตัดค่าใช้จ่ายได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพราะจะจะเห็นได้ชัดว่าผลสำรวจบอกไม่เกิน หกพันหกร้อยสี่สิบห้า บาทเช่าต่อเดือนอยู่ได้แถมอยู่ใกล้กับสำนักงานด้วยจะได้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเช่นนั่งวินมอไซค์นั่งรถไฟฟ้าซึ่งบวกสองค่านี้ ก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แล้วนะครับนะฮะ ทางด้านของผู้จัดการใหญ่ประจำประเทศไทยของ ดี ดี Property คือคุณกมลพัฒน์แสวงกิจเนี่ยนะครับบอกว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นในแง่ของโควิด กระทบเกี่ยวกับรายได้ของคน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่มาจากสาขาอาชีพไหนก็แล้วแต่ยิ่งเป็นคนที่อยู่ในสาขาอาชีพเกี่ยวกับเรื่องภาคบริการโดยเฉพาะที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของภาคการท่องเที่ยวหรือโรงแรม ได้รับผลกระทบอย่างหนักและมากที่สุด ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อผลสำรวจออกมาอย่างนี้ว่าคนจะซื้อคอนโดเพียงแค่ขอ one bedroom หนึ่งห้องหนึ่งอ่าหนึ่งห้องนอนราคาเช่าไม่เกิน หกพันหกร้อยสี่สิบห้า บาทแถมอยู่ใกล้สำนักงาน คนทำโครงการก็น่าจะเห็นชัดแล้วนะครับว่าเราต้องปรับโจทย์ตรงนี้กันยังไงนะครับเพราะนั่นหมายความว่ามันก็จะเป็นการระบายสต็อกส่วนหนึ่งแล้วก็ทำให้ได้กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้กลับเข้ามาด้วยนะแต่ว่าถ้าเราจะสะท้อนจากในแง่ของคนที่เช่าก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า mindset หรือวิธีคิดในการไม่แบกรับภาระต่อไปในอนาคตของเขาคือเน้นในการเช่ามากกว่าซื้อหรือผ่อนจนกระทั่งเป็นเจ้าของเพราะกำลังซื้อกำลังผ่อนตลอดจนต่อให้ดอกเบี้ยจะถูกแสนถูกยังไงก็แล้วแต่แต่ขาเข้ารายได้วันนี้เสี่ยง ศูนย์หาย และไม่มั่นคงอีกต่อไปนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมกันนะครับ